ท่านค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ นอกจากที่ทุกท่านจะได้ test drive กับ Artura แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรายังมี display ด้านข้างด้วยนะคะกับ McLaren จี ที นะคะ ก็สามารถไปสัมผัสกันได้นะคะ แล้วใครที่ถ่ายรูปในงานนี้นะคะ อยากจะรบกวนให้ทุกท่านติด hashtag นิดนึงค่ะกับ Artura Track Day สองพันยี่สิบสอง นะคะ ฝากติด hashtag ให้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะเอ่อเรายังมีด้านนู้นนะคะ ด้านซ้ายมือของทุกท่านค่ะ เป็น Racing Simulator นะคะ สามารถไปแบบขับรถแข่งกันได้นะคะ ใครได้ที่หนึ่งเนี่ย เรามีของพิเศษมอบให้ด้วยนะคะอ่าก็สามารถไปเล่นเกมกันได้หรือว่า test drive มาแล้วนะคะ รู้สึกแบบว่า โอ๊ยปวดจังเลยคอบ่าไหล่ทำยังไงดี นี่เลยค่ะด้านหลังนะคะ เรามีThai massage service นะคะอ๋อมีนวดให้กับทุกท่านด้วยนะคะ แบบว่าเผื่อขับรถแล้วแบบมันเมื่อยอะเนาะอ่าก็มาด้านหลังได้เลยนะคะ So uh, we also have the display of McLaren G T over there. If you uh, take a photo or upload in your social media, please do not forget to hashtag Artura Track Day twenty twenty-two. And also over there, we also have the racing simulator that you can beat one another to win the prize. And also after you finish your test driving, we also have Thai massage service over there to relax and relieve your neck and shoulder. แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะ ช่วงประมาณ สิบโมงสิบ นาทีก็หลังจากนี้อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมี orientation นะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านอยู่แถวๆนี้ได้เลย หรือว่าเอ่อยังไงเดี๋ยวอาจจะมีการเรียกพี่ๆกลับมาตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ